ยืดหยุ่นเวลาทำอย่างเงี้ย โคตรดี โคตรดีเลยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งเฮ้ย นะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองหวีแปรงนวดผมใช่ไหมทุกคนมันเป็นแปรงสำหรับสระผมอะนี่เพิ่งได้มาเลยนะคะเป็นของแบรนด์ถนอมอีกแล้วนะคะทุกคนเออคือแบบชื่นชอบในความแบบ ในแบรนด์เขานะ นี่เพิ่งแกะเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวจะมาลองใช้กันนี่คือตรงนี้คือแสงสวยมากเลยแบบเออจะมาถ่ายตรงนี้นี่อุ้ยมันพอดีมือมากเลยอะเวลาจับอย่างนี้นี่ทุกคน วัสดุดีมาก แล้วคือตัวซิลิโคนคือแบบยืดหยุ่นมากเลยอะ นี่ไม่เจ็บเลย แล้วมีความยืดหยุ่นมากทุกคนเดี๋ยวมาลองสระกันเลยนี่เขาให้ถุงผ้ามาด้วยนะคะถุงผ้าก็คือดีมากแล้วก็จะมีคู่มือการใช้มาให้นะคะเดี๋ยวขอไปทำให้ผมเปียกแป๊บนึงแล้วก็จะมาสระผมนี่เราไป ราดน้ำมาแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมาลองใช้กันแล้วคือจริงๆนุ่นเคยใช้แบบนี้ด้วยอันนี้จะราคาแค่ประมาณห้าสิบเก้าบาททุกคนนี่นุ่นซื้อในห้างมันชื่ออะไรสักอย่างเนี่ยแหละเออนี่แต่ให้ดูความซิลิโคนเนี้ยมันจะมีความซิลิโคนแบบแข็งกว่าทุกคนแข็งแบบจริงๆแล้วนี่มันนุ่มมากนุ่มกว่า เดี๋ยวมาลองกันแต่เนี้ยคือแบบมันจะไม่มีไม่มีรูสูญอากาศแต่เนี้ยจะมีรูสูญอากาศมาลองกัน ว่ามันจะต่างกันยังไง ใส่แชมพูก่อนนะทุกคน อ่ะ สระไปเลย <laughs> นี่ทุกคนสระข้างนอกห้องน้ำแสงมันสวยอะแบบแดดมันกำลังมาเลยอะทุกคนก็เลยแบบเออรีบมา ถ่ายคลิปเลย <laughs> โคตรพีชีพอะคลิปเนี้ยแล้วคืนแบบหน้าสดมากทุกคนก็อย่าตกใจกันนะ นี่ นี่นะใส่ไปอย่างนี้ เฮ้ย พี่แกมันถึงหนังหัวเลยอะ เฮ้ยดีแบบมันจะเป็นแบบนวดๆหัวทุกคน นี่ นี่เลยทุกคน เฮ้ยดีอะเฮ้ยแล้วมันไม่กินผมเลยอะทุกคนเนี่ย ดูดิมันแบบว่าลูบไปอย่างนี้ได้เลยอะ นี่นี่เดี๋ยวให้ดูอันนี้อันนี้คือที่เคยใช้แต่มันกินผมแล้วมันหวียังไงไม่ได้ ดู เนี่ยทุกคนมันจะติดเนี่ยมันได้แค่นี้เห็นปะ เนี่ยมันก็จะมีผมอย่างเงี้ย มันไม่ไปเนี่ยดูดิ มันไม่ไปนี่เดี๋ยวดูอันนี้ อ่ะ นี่ คนลงมาข้างล่างเลยอะ เฮ้ยมันดีมาก เฮ้ยดีอะ อ๋อมันหวีอย่างนี้ได้แล้วโห ดูไม่เจ็บหัวเลยทุกคนเนี่ยหวีไปได้เลย เฮ้ยดีอะ เนี่ยเราคือตัวซิลิโคนมันเหมือนมีความแบบนุ่มแล้วมันก็ยืดหยุ่นเวลาทำอย่างเงี้ย โคตรดี โคตรดีเลยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งเฮ้ย ฉันชอบ เธอ เฮ้ยดีอะอะลองข้างหลัง นี่ทุกคน เลิศมากพี่สาวอ่ะเดี๋ยวไปล้างผมมาใส่ครีมนวดกันมารอดูกันค่ะทุกคน เราจะมา ชโลมผมกันเลย อ่ะ เดี๋ยวพอเดี๋ยวใส่ให้ผมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมานวดหัวกันอีกทีนึงนะทุกคน ฉันพีชีพมากค่ะทุกคน <laughs> นี่ อ่ะ มาลองกันสิ เปียกแบบ เวอร์ โอ้ยทุกคนฉันชอบอ่ะ เนี่ยมันนวดดีมากเลยอ่ะ คือต่างจากที่ฉันมีเลยอ่ะ เออ ทุกคนใคร ยังไม่ได้ลองนะ อยากให้ลองจริงดีมากเลยอ่ะ เนี่ยมันมีความแบบถึงเขาเรียกว่าอะไรหนังศีรษะเลยอ่ะ แต่เนี่ย ด้วยความมันสั้นกว่าปะไม่นะมันก็ยาวแต่มันด้วยความที่หัวมันแบบทู่ๆอ่ะทุกคน เนี่ยมันไม่ถึงข้างในอ่ะ แต่เนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันคือถึงอ่ะทุกคน ไปลองกันนะดีมากเลยค่ะแล้ววัสดุเขาดีมากเนี่ย จับกระทัดรัดตรงมือมากเลยนะ นี่ นี่นะคะทุกคนไปหาตามกันนะดีมาก แล้วราคาถูกด้วยทุกคนไม่แพงเลย เนี่ยเอามานวด เนี่ยหรือนวดวนอย่างนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยเห็นแบบคนอื่น ที่เขาแบบรีวิวอ่ะเนี่ยเขานวดประมาณอย่างเงี้ยกัน เหมือนนวดหัวไปด้วย นี่ทุกคนดีมาก อย่าลืมไปตามนะคะ ทุกคนของถนอมดิวัสดุดีมากคือแบบ มินิมอลมินิใจ ดี